สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ก็เดินทางมาถึง กลางเดือนแล้วนะคะปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีเมถุนในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ ก็แม่หมอก็พยายามจะบอก ในทุกๆวิดีโอนะคะ ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ แค่คุณเชื่อ ว่าคุณอยู่ราศีเมถุนนะคะเรามาดูกันนะคะ การงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ชาวราศีเมถุนปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ ปักหลังเดือนพฤษภาคมนะคะไพ่ใบแรกเทพเสาร์นะคะ อาจจะต้องโอ้โห ต่อสู้เขาเรียกอะไรอะพิสูจน์นะคะไพ่ใบที่2อุ้ยแต่ก็มีมิตรที่ดีมีคนช่วยเหลือในหน้าที่การงานนะคะ ถึงจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาให้คุณตึงเครียด แต่คุณ มีมิตรดีมีเพื่อนดีหรือจะมีคนมาช่วยเหลือคุณในเรื่องการงานนะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะพระขันธกุมารนะคะ การงานถึงแม้มันจะเหนื่อยเครียดวิตกกังวลอยู่นะคะ แต่อยากจะบอกว่า ถ้าคุณลุยคุณสู้นะคะ ขยันอดทน คุณจะประสบความสำเร็จแบบดีเกินคาดนะคะ คือผลตอบรับอะมันดีเกินคาดนะคะ ในบางคนมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆในหน้าที่ที่คุณไม่เคยทำแต่ว่าคุณมีคนช่วยนะ จะมีคนช่วยแนะนำคนช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ต้องวิตกกังวลหรือเครียดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าคุณมีภาวะออกมาแบบโอ้โหทำไมมันยากเหลือเกินทำไมมันดูมีปัญหาหรืออุปสรรคหรืองานมันค่อนข้างยากในสิ่งที่คุณแบบ ไม่เคยมีประสบการณ์อะแต่จริงๆคุณมีความสามารถนะคะ ก็ใช้ความสามารถของคุณให้เต็มที่ขยันและอดทนนะคะ ก็เดี๋ยวจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วจะมีคนมาช่วยเหลือเรื่องการงานนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจริงๆมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะ ออกแนวลักษณะงานใหม่หรือตำแหน่งใหม่ที่คุณไม่เคยทำอะแต่มันมีความเครียดหรือมีความยากหรือมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์ที่จะแบบอยากทำอะไรใหม่ๆด้วยเหมือนกันเนาะแต่บางครั้งบางอย่างอะถ้าคุณไม่มีประสบการณ์ใดอะทำคนเดียวมันจะเหนื่อยนะหา partner หรือหาหุ้นส่วน จะช่วยเหลือคุณได้ดี และจะไปในทิศทางที่ดีถ้าคนที่อยากจะทำธุรกิจนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไร ขอไพ่3ใบนะคะ การเงินใบแรกพระโคนนทินะคะ เหนื่อยหน่อยนะ เหนื่อยไม่ตกเงินไม่มานะคะ อาจจะต้องขยันและอดทน ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยเนาะ เหมือนออกแนวลักษณะทำเพื่อคนอื่นนะคะ ใบที่2นะคะ พระแม่อุมา แต่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าการเงินมันจะเหนื่อย หรือการเงินมันจะมีปัญหาหรือมีภาระบางอย่าง คุณจะเอาอยู่แล้วคุณจะจัดการได้นะ ออกแนวลักษณะชาวราศีเมถุน เดือน พฤษภาคมปักหลังเนี่ยออกแนวเหมือนลักษณะว่าทำเพื่อคนที่รักทำเพื่อครอบครัวดูแลครอบครัวเหมือนเป็น หัวหน้าหรือเป็นเสาหลักที่จะต้องรับภาระบางอย่าง มันก็เลยมีความเหนื่อยความกดดัน แต่คุณจะเอาอยู่นะคะ คุณจะจัดการได้นะคะ มันมีความกดดันอยู่ในนั้น หรือมีความแบบโหเอาไงดีไปทางไหนดี แต่เดี๋ยวมันจะมีทางไปนะคะ ขอไพ่อีกใบหนึ่งแล้วกันเนาะ ไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาแบบแปลกๆนะคะ เข้ามาแบบ เข้ามาช่วยในวินาทีที่คุณแบบ กดดันมากสับสน เอายังไงดี เดี๋ยวเงินจะมานะแล้วเข้ามาแบบแปลกๆเลยอะหรือเงินสีเทา หรือ นั่นแหละ ประมาณนั้นนะหรือออกแนวลักษณะเงินที่ได้มาแบบแปลกๆเทาๆ หรือได้มาจากออนไลน์ ได้มาจากอะไรเทาๆอะนะคะ มันจะเข้ามา ช่วยคุณได้ หรือแม้แต่แบบ ขอโทษนะ หรือแม้แต่แบบซื้อหวยออนไลน์ คือมันไม่ได้มีเกณฑ์ถูกหวยนะ แต่มันมีเกณฑ์ที่จะแบบ ไอ้ในความกดดันหรือสับสนหรือแบบโอ้โหมันทำไมมันเครียดมันเหนื่อยอะแต่เดี๋ยวเงินมันจะเข้ามาแบบแปลกๆอะ นะคะ หรือมีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะสิ่งที่มองไม่เห็นช่วยคุณให้คุณผ่านไปได้กับสิ่งที่คุณวิตกกังวลหรือกดดันเกี่ยวกับการเงินน่ะถึงบอกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้แล้วคุณจะจัดการได้ด้วย พระแม่อุมาก็ขึ้น พระโคนนทีเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล คือแบบ คอยหนุนหลังอ่ะ ก็ไม่ต้องเครียดวิตกกังวลไปนะคะ คุณมีภาวะความเครียด เกี่ยวกับเรื่องเงินอยู่ในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะผ่านไปได้นะคะ คุณจะเอาอยู่นะ คุณจะจัดการได้นะ เพราะฉะนั้นก็ลดความตึงเครียดลงนะคะทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะชาวราศี ไม่ก็ขยอกขแยกนะ <laughs> เอาไว้ต้องซื้อไม้แบบ ติดแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรอะ ที่แบบใส่หูไปเลย <laughs> ไม้ที่แบบ คัดผมอะไม้คัดผมนะ ไม่ไหว ติดยากจังเลยอะกระดอกกระแดกดูดิ <laughs> อ่ะเรามาดูความรักกันนะคะอดทนอดทน ความรักเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกโอ้โหคุณจะตื่นรู้นะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เลยทีเดียวเครียดอยู่เหมือนกันนะ ไพ่ใบที่สองนางสีดาไพ่คนโสดนะคะและไพ่ใบสุดท้ายความไม่เที่ยงโอ้โห ความรักนี่ออกแนวแบบ ต้องต่อสู้กับจิตใจ ต้อง แย่งชิงอะแต่ว่าถ้าดูจากไพ่แล้วเนี่ย คุณอยากเป็นโสดนะชาวราศีเมถุนในปักหลังเดือนพฤษภาคมคุณออกแนวแบบพอละมันเหนื่อยเหลือเกินเป็นโสดเถอะนะไพ่ตื่นรู้นะคะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นะคะประมาณนี้เลยคุณจะตื่นรู้คุณจะเข้าถึงในความสัมพันธ์หรือภาวะที่มันเป็นอยู่มันก็ นั่นแหละ <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละ เป็นโสดดีกว่าประมาณนี้ส่วนคนโสดก็ยิ่งโสดเข้าไปใหญ่นะคะช่วงนี้ก็จะแบบเข้าทางธรรมนั่งสมาธิแล้วรักความโสดไม่อยากไปต่อสู้แย่งชิงกับใครหรือถ้าเกิดมีคนเข้ามาก็ต้องเหมือนแบบมันเหนื่อยอะถ้าเข้ามาแล้วเหนื่อยก็แนะนำให้เป็นโสดไปก่อนนะคะชาวราศีเมถุนแม่หมอแนะนำให้เป็นโสดในช่วงนี้นะเพราะว่าไพ่ขึ้นออกแนวแบบ เป็นโสดแล้วชีวิตมันจะสโลว์ไม่ต้องไปแย่งชิงไม่ต้องอะไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสละความโสดเนี่ยโอ้โห ต้องต่อสู้ทั้งทางจิตใจหรือแม้แต่มีคนเข้ามาแล้วต้องไปแย่งชิงกับคนอื่นก็ไม่ไหวเนาะ เพราะฉะนั้นไปยุ่งไปเครียดกับการงานการเงินดีกว่าเอ้ยไม่ใช่ไป มุ่งกับการงานการเงินดีกว่านะอย่ามาเครียดหรือว่าต้องมาต่อสู้กับความรักเลยนะคะ จะได้แบบไม่เครียดเข้าไปใหญ่นะ อ่ะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนพฤษภาคมปักหลังนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะอย่างไรแล้วคุณก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะก็ไม่ต้องคิดไปนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ